เรอัล บายาโดลิดทีมลุ้นหนีตกชั้นขาประจำของลาลิกาสเปนไม่ค่อยเป็นที่รู้จักสำหรับแฟนบอลทั่วไปมากนักนะครับเว้นแต่กลุ่มคนที่รู้ว่าประธานสโมสรแห่งนี้ก็คือโรนัลโด อาร์ ไนน์ ตำนานดาวยิงทีมชาติบราซิลเท่านั้นการเข้ามาของโรนัลโดก็ช่วยให้บายาโดลิดมีทางเลือกในการพัฒนาแข้งอายุน้อยมากขึ้นโดยคนล่าสุดที่พวกเขาขายได้ราคามากที่สุดก็คือโมฮัมเหม็ดซาลิซูปราการหลังทีมชาติกาหน้าที่ย้ายไปเซาท์แฮมป์ตันด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ในชุดปัจจุบันกับอันดับ สิบหก พวกเขายังคงอยู่ในจุดเดิมๆนั่นคือการหนีตายแต่ปีนี้สิ่งที่ทำให้ทีมถูกพูดถึงผ่านสำนักข่าวมากที่สุดก็คือการอุบัติขึ้นของแข้งดาวรุ่งระดับชั้นนำของประเทศอดีตเจ้าหนูอะคาเดมี่เรอัลมาดริดอย่างอีบัน เฟรสเนดาแบ็คขวาฟอร์มแรงวัย สิบแปด ปีที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมยักษ์ใหญ่มากมายในตอนนี้และนี่ถือเป็นโอกาสอันดีที่ทีมงาน FootballMax จะพาทุกท่านไปรู้จักพ่อหนุ่มคนนี้ให้มากขึ้นก่อนที่จะกลายเป็น Talk of the Town ในช่วงซัมเมอร์นี้ ต้นกำเนิดเฟรสเนดาอีบัน เฟรสเนดากอลาริซาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันสี่ ที่กอยีนาเขตหนึ่งในกรุงมาดริดประเทศสเปนเริ่มต้นในระดับเยาวชนกับทีมท้องถิ่นของกิยอนาจนถึงอายุ เก้า ขวบก็ย้ายไปอะคาเดมี่อีกทีมอย่างโบอาดิยาแต่สุดท้ายก็อยู่ได้แค่ปีเดียวนะครับเมื่อสอบผ่านเข้าสู่ลาฟาบิก้าศูนย์ฝึกเยาวชนของเรอัลมาดริดเฟรสเนดาใช้เวลา สี่ ปีที่ทัพราชันตัวน้อยก็จะถูกปล่อยให้กับทีมเล็กๆในเมืองเดียวกันอย่างเลกาเนสแต่ก็อยู่ได้ราวๆสองปีนะครับเฟรสเนดาก็ได้ย้ายอีกครั้งคราวนี้ไปอยู่กับเรอัลบายาโดลิดแบบฟรีๆในปี สองพันยี่สิบ และสร้างความประทับใจให้กับฮูริโอบัปติต้าอดีตกองหน้าเรอัลมาดริดและอาร์เซนอลเป็นอย่างมากทั้งในช่วงที่อดีตแข้งซัมบ้าคุมทีมเยาวชนจนขยับมาถึงทีมสำรองอย่างบายาโดลิดโปรเมซัสจากนั้นเขาก็ได้ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ในเกมโกปาเดเรเมื่อพฤษภาคมปีก่อนด้วยวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีตอนนี้ผมไปเลกาเนสหลังจากที่ออกจากมาดริดมันไม่ง่ายเลยครับเพราะผมมีช่วงเวลาที่ดีที่บาเดเบบัสนั่นคือตอนที่ผมก้าวกระโดดด้วยแรงปณิธานจากนั้นเมื่อผมได้ทำงานกับบัปติต้าในการฝึกซ้อมกับทีมเยาวชนของบายาโดลิดผมก็บอกกับตัวเองว่าผมสามารถยกระดับได้และเรื่องนั้นมันก็ถูกพิสูจน์แล้ว ถูกที่ถูกเวลา ในฤดูกาลนี้ตามเดิมแล้วอดีตกุนซือราชบุรีอย่างปาเชต้าที่กุมบังเหียนบายาโดลิดในช่วงต้นฤดูกาลคิดแค่ที่จะดันให้เฟรสเนดาขึ้นมาเก็บประสบการณ์จากการซ้อมและได้ลงเล่นในบอลถ้วยถ้ามีโอกาสเท่านั้นแต่กลายเป็นว่าลุยส์เปเรสแบ็กเบอร์หนึ่งประจำทีมมาได้รับบาดเจ็บในช่วงกลางเดือนกันยายนและลูคัสโลซาก็ยังไม่ดีพอเฟรสเนดาฉกฉวยโอกาสตรงนั้นนะครับและคว้าตัวจริงมาได้แต่ก็ยังไม่ถาวรจนกระทั่งเข้าสู่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาในทีมของกุนซือคนที่สองในฤดูกาลนี้อย่างเปาโลเปสโซลาโนบอสชาวอุรุกวัยที่ย้ายมาจากคูเซโรทีมในบัญชาของโรนัลโดอานาอีกหนึ่งทีมซึ่งก็ชื่นชอบแข้งวัย teenage เป็นอย่างมากนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เฟรสเนดาไม่หลุดจาก สิบเอ็ด ตัวจริงอีกเลยและมันก็ไม่แปลกเช่นกันนะครับที่เขาจะกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นมากกว่า สิบ เกมในลาลีกาสเปนฤดูกาลนี้นำหน้า Gavi Alejandro Balde สองดาวรุ่งจากบาร์เซโลนาโมฮัมเหม็ดอาลีโชจากเรอัลโซเซดาดและไคกี้จากอัลเมเรียโดยผ่านมาจนถึงตอนนี้นะครับกลางเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม เฟรสเนดาลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบ เกมในลาลีกาสเปนซีซั่นนี้ สถิติเบอร์ต้นๆของสโมสรแถมจากข้อมูลออปต้านะครับเฟรสเนด้ามีค่าเฉลี่ยในการนำบอลกลับมาครอบครองได้มากที่สุดถึง ห้าจุดสาม ครั้งต่อเกมและชนะการดวลมากที่สุด เก้าจุดสองห้า ครั้งต่อเกมรวม แปดสิบ ครั้งเมื่อเทียบกับผู้เล่นของบายาโดลิดในฤดูกาลนี้และยังตามหลังเพียงแค่จาวัดเอลยามิกและคาบีซันเชสสองเซนเตอร์แบ็กเท่านั้นในเรื่องของอัตราการจ่ายบอลที่สำเร็จ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฟรสเนด้ามีสถิติในการสร้างสรรค์โอกาสที่ดีมากๆนะครับเขาสร้างโอกาสยิงราวๆ สองจุดห้า ครั้งใน เก้าสิบ นาทีและยังรวมถึงการจ่ายบอลไปข้างหน้าผ่านแนวรับได้อย่างน้อยหนึ่งคน สามจุดสี่หก ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีหรือที่เรียกว่า progressive pass นั่นเองนะครับซึ่งสะท้อนไปถึงระยะการส่งบอลและความสามารถในการทำลายแนวรับด้วยความแม่นยำของเขาอีกด้วยนอกจากนี้นะครับเฟรสเนด้ายังเล่นเท้าซ้ายได้ดีแม้จะถนัดขวาก็ตามมีหลายครั้งที่เขาเปิดด้วยซ้ายเพื่อเพิ่มโอกาสในการจ่ายบอลมากขึ้นและได้ลงเล่นในบทบาทแบ็กซ้ายบ้างในบางเกมอีกทั้งยังเล่นได้อย่างคล่องแคล่วนะครับด้วยความเร็วและการเลี้ยงบอลติดเท้าคล้ายผู้เล่นริมเส้นอีกด้วยซึ่งก็ไม่แปลกนะครับเพราะเฟรสเนด้าเริ่มต้นเล่นฟุตบอลในตำแหน่งกองหน้าจากนั้นก็ขยับเป็นปีกและกลายเป็นแบ็กอย่างในปัจจุบัน สิ่งที่แมวมองได้จากเฟรสเนด้าเฟรสเนด้าไม่ได้เหมือนแบ็กสเปนทั่วๆไปนะครับเขาสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรและมีโครงสร้างร่างกายที่ไหล่กว้างและมีมวลกล้ามเนื้อที่แน่นพอสำหรับการปะทะกับคู่แข่งในเกมฝีเท้าของเขาดีพอกับลาลิก้าอย่างเห็นได้ชัดและเขายังทำได้ดีในการเปลี่ยนทิศทางการวิ่งอีกด้วยเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ต้อง pressing คู่ต่อสู้เขาก็ใช้ร่างกายนักกีฬาอันแข็งแกร่งได้อย่างคุ้มค่าแถมยังนิ่งและแม่นยำในการเข้าปะทะอีกต่างหากรวมถึงการดวลลูกกลางอากาศอีกด้วยนะครับจากที่กล่าวมาดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีข้อด้อยแต่จริงๆแล้วเขาเองก็มีปัญหาอยู่บ่อยๆนะครับยามต้องเจอกับปีกความเร็วสูงและเรื่องของประสบการณ์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันสไตล์การเล่นของเขาในเกมรุกจะไปยืนอยู่ใกล้กับปีกขวาประจำทีมอย่างกอนซาโล พลาตาโดยเฟรสเนด้าจะยืนอยู่ระหว่างพื้นที่เพลย์เมเกอร์และริมเส้นฝั่งขวาเพื่อเล่นสนับสนุนกันนั่นจึงมีโอกาสที่ทีมต่อไปที่จะได้เขาไปจะสามารถเล่นในระบบ Invert Back ได้ด้วยอืมฟังดูเหมือนเขาอาจจะเหมาะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกันนะแต่ใดๆเหล่าบรรดาแมวมองต่างเห็นพ้องต้องกันว่าเขาดีเกินกว่าที่จะเล่นให้กับบายาโดลิดแล้วผมคิดว่าตัวเองเป็นกองหลังที่เล่นแนวแนวรุกผมเป็นตัวรุกและผมชอบมันมากและยังชอบการป้องกันแบบตัวต่อตัวอีกด้วยนะครับผมว่ามันคือจุดแข็งของผมเฟรสเนด้ากล่าวขณะที่คาบีซานเชสแนวรับประจำทีมก็ชื่นชมเฟรสเนด้าไว้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้ทั้งอึดแข็งแกร่งพุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้ด้วยความรวดเร็วและบทอย่างหนักหน่วงเขาพิเศษและเต็มไปด้วยพรสวรรค์ทางเทคนิค อนาคตจะเป็นอย่างไรเฟรสเนด้ามีสัญญากับบายาโดลิดไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และมีค่าฉีกสัญญาราวๆ สามสิบ ล้านยูโร หรือ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ หลังจากที่มีข่าวกับอาร์เซนอลและดอร์ทมุนด์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา แต่ค่าฉีกสัญญาจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบห้า ล้านยูโร เมื่อเขาลงเล่นครบ ยี่สิบสอง เกม ซึ่งถ้านับทุกรายการตอนนี้มันก็ครบแล้วนะครับ กระทั่งมกราคมเขาก็ไม่ได้ไปไหนจริงๆนะครับ เพราะเฟรสเนด้าปักหมุดกับกุนซือคนเก่าอย่างปาเชต้าว่าเขาตัดสินใจอยู่ต่อจนสิ้นสุดฤดูกาล แต่กับอาร์เซนอลนั้นมันมีบางอย่างที่พิเศษซ่อนอยู่ ผมชอบอาร์เตต้ามากครับ ผมคิดว่าเขาเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยม ผมติดตามลีกยุโรปอยู่เสมอ และผมคิดว่างานที่เขาทำกับสโมสรของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก แต่ตอนนี้กับเปสโซลาโนและก่อนหน้านี้กับปาเชต้าเราเล่นสไตล์นั้นเหมือนกัน และนั่นคือสิ่งที่ผมชอบมากที่สุด เฟรสเนด้ากล่าวขยับมาที่ฟรานซานเชสนะครับผู้อำนวยการกีฬาของบายาโดลิดก็ย้ำชัดว่าเขาจะประเมินทุกอย่างให้เหมาะสมกับทั้งสองฝ่ายหากมีข้อเสนอเข้ามาเพื่อ make sure ว่าเฟรสเนด้าจะได้ทีมที่ดีและมีโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอเพื่อส่งให้เขานั้นพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป ฝั่งของเฟรสเนด้าก็บอกกับปากว่าเขานั้นไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับเพราะก็ต้องยอมรับว่าฤดูกาลนี้ทุกอย่างมันฉุกละหุกไปหมดการขึ้นมาเล่นในลาลีกาก็เป็นเรื่องที่ไวเกินคาดเพราะฉะนั้นเขารอได้นะครับไม่ว่าจะทีมใดก็ตามซึ่งตอนนี้นอกจากทัพปืนใหญ่และดอร์ทมุนด์ตอนนี้ก็มีเรอัลมาดริดทีมเก่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยูเวนตุสและนิวคาสเซิลที่มีข่าวสนใจในตัวเขาเช่นกันสุดท้ายแล้วสถานีต่อไปของเฟรสเนด้าจะเป็นอย่างไรรอดูกันในอนาคตที่อาจไม่ไกลแต่จะใกล้กว่าที่เราคิดและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์